สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทยเย็นของวันที่ 7 มีนาคม 2568 นะหุ้นไทยเย็นก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะหุ้นไทยเย็นนะครับ ไม่ใช่ของช่อง 9 นะรอบเย็นนะ เป็นของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ออกอะไรเราก็มาชมกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ครับเกิดไปแล้วครับ0กับ1นะเน้นที่1นะครับ5115 6116 7117 8118 9119เอาอันนั้นเขียนผิดนั่นน่ะ แถว6อ่ะ ข้างบนอ๋อ5005ไม่ผิดหรอก6006 60 7007 8008 9009ไม่ผิดนะอากาศนี้นะ เน้นที่56 50 60 70นะครับส่วน51 61 71ก็เน้นเป็นตัวเน้นนะครับเน้นนะส่วนสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่1นะเน้นที่1นะครับตามนี้นะครับ7,000นะครับพบกันใหม่นู่นนะครับวันจันทร์นะ พบกันใหม่วันจันทร์ ตามนี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้จะเคลียร์พื้นที่ ตามนี้นะครับ โอเคนะครับโอเคนะ7,000นะครับตามนี้ครับ ขอบคุณมาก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 ครับ